ระบายสีอีกแล้วจ้า กลับมาจะกินไก่จากโลตัสก็บ่ยอมนอนเลย แม่ก็ง่วง พี่มายด์ก็ระบายสีเหมือนกันโน่น แม่ชวนนอนก็ไม่นอนเลย กลับมาจะกินไก่มาถึงก็ระบายสีต่อ ค่ะ
อุ้ยเหมือนนี่แม่ทำอ่ะเหมือนน้ำร้อนเลยอ่ะ
จ้า
มีคนมาตัดน้ำร้อน ไหม
ง่วงจนสลับแล้วก็บ่ยอมนอนเลย
เรือปลาสี
อืม ห่วงระบายสี
เรือปลาสีเออหนูละไปได้นะมันคุมมันกูคนมา
อืม
มานี่
ง่วงจนก็บ่นอนเนาะอีนาง ทำ
ดูผีดิ
ทำไมถึงไม่นอน
ดูผีดิ
อยาก
ผีโทรได้หรอนี่
ทำไมหนูถึงไม่นอน หนูห่วงอะไร
ดู แม่ผีโทรได้หรอนี่
อืม
แม่ผีโทรได้นี่
ถือผลไม้
ไม่ถูตะกร้าหนูน้อยหมดแดงผีไง
อืม อืม
น้องมีขอดูหน่อย
อืม พี่ก็บ่นอนพากันง่วงจน
ตา ตาตาเต ฮ่า ฮ่าตาตา นาตา ข้ามด ข้าแม่ แม่จีนบี้ชิงชีพูดไปฉีพูดฉีเตเต แม่ฮาเลย แม่ฮาเลย
พี่ใหม่ก็ระบายสีไงไม่พากันนอน เอานอนลงระบายดีๆ ถ้าไม่ระบายก็นอน
ไม่ แต่น้องก็จะตีสี
ไม่ตีไม่ตีค่ะ
ไม่ตีสีนะคะน้องมีน
อืม อุ้ยน้องน้อง เดี๋ยวป้าป๋าตื่นมาเห็นนะ น้องมีนไม่เอาค่ะ สีจะหักไหนมาระบายมาระบายผีน้อยนี่ระบายผีน้อยสีอะไรดีแล้วเร็ว
สีสวยๆนะน้องมีน
อ่าน้องมีนมาระบายผีน้อยสีสวยๆแล้วเร็ว ง่วงนอนหนูบ่ยอมนอนเป็นไปทั่วเลยทีนี้
เอปาสี
อืม มาระบายผีน้อยแล้วเร็ว
ไม่ใช่ละปา สีน้อยละปาสีใหญ่
อืม สีใหญ่อ่ะอ่ะ เร็ว
ทอด
เอาสีอะไรดี เอาใส่กระทะไว้แล้วมาระบาย
เอ๊ะจะทำไว้ จะทำไว้ดีใจอยู่จะพนุไว้ดีใจใจ อยู่ในมีบุญมีเศษอยู่มีแค่คนหัวใจ จะทำทารัตพอรัตไว้ดีใจอยู่ ทำปอรัตไว้ใจเยอะแคบหน่อย ทอปอรัตใจ ใจเยอะแคบหน่อย
ก็เบื่อ
โบ รักใจ ใจ แคบหน่อย เธอบรักใจดีเยอะ แคบ
นี่เขาพี่สุด
หน่อย
จะทำปาก หลายหลายสี บางทีก็ก็จะช่วยมา
มาเร็ว ไปเทอะไรของพี่มายอีกแหละ
เท่เลยเหรอ
มี
โอ้ย
อยู่มีแค่เธอหัวใจ จะทอนทารักไม่เยอะเยอะ ถ้าปอรักไว้เยอะเยอะแคบหน่อย ไม่มีวันพิเศษค่ะ ที่แต่หัวใจ ทำพลัดเรารักไว้ดีเยอะๆแคบหน่อย
มีพอแล้ว
ทำปอรักใจเยอะๆ
มาเร็ว มาระบายตรงนี้
แคบหน่อย
พอแล้ว
อ้า ทำปอรัก
ปาไป
มา มาระบายตรงนี้นี่ มาระบายของหนูนี่
แคบหน่อย
อ่านอนลง
เธอปอรักใจดีดูตัวตีไม่เยอะกว่าล่ะ
เอออ่ะ อืม อ่ะระบาย
ทำปอรักไว้ดีเยอะๆแคบหน่อยเธอปอรักใจดีเยอะๆแคบหน่อย ทอปรัดไปยิงใจเร็วเทพนมุย ทอปรัดไปยิงใจเร็ว เทพนมุยทำปลา ฮายโย เทพนมุย ทอปรัด วี ยายอยู่ แล้วสีฟ้าล่ะ
สีฟ้าก็นี่ไงนี่สีฟ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่อ่ะ
ที่หนูถูเมื่อกี้น่ะตุไปอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่สีฟ้ากันหนึ่งนี่
ไม่สีฟ้า หนูเอาให้พี่ เอา
เสียงใครโทรไอ
หยิบมานี่
เสียงเสียงตาเราขอไอ้ด้วย
แล้วก็ไปลงมา อ่า เออพวกหลับพวกหนูทำไมไม่หลับไม่นอนวะ แล้วกุ้งระวังสีนะพวกหนูเทสีอะ
มาเร็ว แม่หิวนอนจนลูกบ่ยอมนอน พากันหิวนอนจนบ่พากันนอนพากันระบายสี
นอนลงมา
ทำโปรนะไปดีใจอยู่ เลย ทำโปรนะไป
นี่ระบายมีคนให้ใส่แว่นตา
บ่ยอมนอนเลยแม่จนตาจะปิดเหรอ
ไว้ถ้าแม่บินเข่ช่วยชีวิต
อ่ะระบาย
กีบแม่ ถ้าแม่ป่วยอยู่พอถ้าแม่ ยืน นี่ ดีค่ะ มา ถ้าแม่ปออยู่ไปนั่นก็นอนแล้วก็เก็บชี
อ่ะเก็บสีเก็บสีใส่กระทะไว้จะได้นอน
ถ้าแม่ปออยู่
รอดูจะนอนไหมแม่ว่าไม่นอนแล้วเนี่ยค่ำแล้วเนี่ย
ไว้ ไม่ถ้าแม่เป็นไข่ปวดแล้วก็มาถ้าหนูปออยู่ไว้ท่าน หนูไม่ชอบเพลงนี้แหละไม่แต่ยอมเพลงถ้าแม่ประโยชน์ไม่ชอบเพลงนี้แหละหนูไม่ชอบ
อืม
หนูไม่ชอบ ถ้าแม่ปอยู่
ไว้บ้าแม่
หนูโตแล้วนี่
จ้า
สีนี้แหละ ที่หนูจะไปเมื่อกี้นะ
อืม
หนูจะไปดูที่เป็นสีอะไร
ก็สีน้ำตาลไง
สีน้ำตาล
สีดี
มามานอนค่ะบอกกุ้งมา นอนลงมา
ชีปีมดชีแค่แมวปีโป้สุนัข
มาเร็ว มา
อีเอไข
เดี๋ยวเดี๋ยวปะกุ้งบ่อกมาเร็วๆส่งไปคุยกับมันออกมา มานอนแล้ว
ถ้าปอยใจใหญ่
ง่วงแล้ว
ทำปอยไม่ใหญ่
ไป
แค่หน่อย
อ๋อ จะนอนบ่นอจะนอนบ่นอ
ถ้าปอยใจ
จะนอนบ่นอโอ้ จะนอนไหมนอจะนอนไหมนอนอนแล้วจ้าป้าลุง คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าแล้ว เด็กน้อยไม่ยอมนอน ไปมาบอกจะนอนรอดูจะหลับไหมจะรอดูเด้อ ให้นอนตั้งแต่บ่ายไม่ยอมนอนห่วงระบายสี พอตอนนี้เริ่มเกาหัวแงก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 แล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวลองเอาเด็กน้อยนอนกันว่าจะนอนบ่ อ่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายวาย